สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับแว่นวางบอลนะครับก็นะเมื่อวานนี้ก็โปรตุเกสนะครับที่ผมให้ไว้ก็ไม่ผิดหวังนะแล้วก็ที่หน้าช่องนะครับที่ไลฟ์สดนะช่อง YouTube และก็ TikTok นะช่วงนี้ TikTok อาจจะเข้าไม่ได้นะครับต้องมาตามใน YouTube แล้วกันนะครับหรือว่าฝากกดติดตามด้วยแว่นวางบอลทุกสองช่องทางเลยนะครับนะเมื่อวานนี้ยังไงตามไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะวันนี้ไปต่อนะฮะวันเสาร์ที่สิบหกนะหนึ่งตัวเน้นนะครับเช่นเคยนะครับก็เป็นทางด้านของตุรกีนะเล่นในบ้านนะครับเปิดมาครึ่งกับลูกนะเจอเวลนะค่อนข้างสูสีคู่นี้นะครับแต่ตุรกีเล่นในบ้านค่อนข้างนะจะดีทีเดียวนะครับก็ นะประสบการณ์ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาก็จริงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเสมอนะแต่ชนะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ตุรกีเล่นในบ้านชนะนะครับนะก็มาวันนี้ผมว่ายังไงตุรกีน่าจะเบียดได้แน่นอนนะครับทางทางด้านยิลมาสนะกองหน้าตัวเป้าของตุรกีค่อนข้างจะนะโดดเด่นทีเดียวนะครับเล่นอยู่ใน นะกาลาตาสลายนะครับก็ค่อนข้างจะนะฟอร์มที่โดดเด่นนะครับก็วันนี้นะตุรกีต้องการชัยชนะแค่นัดเดียวนัดนี้นะครับก็การันตีที่ว่าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับนะมีสิบแต้มนะครับอยู่ที่หนึ่งนะครับตุรกีที่สองเป็นเวลนะฮะมีแปดแต้มนะครับเวลก็ค่อนข้างจะมาเยือนนะอาจจะมายันนะผมว่ายันไม่อยู่นะครับวันนี้น่าจะเป็นตุรกีที่น่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากนะครับแล้วใครต้องการเพิ่มเติมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ผมหน้าโปรไฟล์ผมแล้วก็ที่ผม ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับก็ตามมันเข้ามาในครอบครัวเยอะๆแล้วกันนะครับมี ทีเด็ดห้าดาวนะบอลเต็งบอลสดอะไรก็คือจะลงไว้ให้นะครับแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแว่นวางบอลทุกช่องทางเลยนะเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์นะครับช่วงเย็นนะครับหกโมงถึงทุ่มหนึ่งแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์แล้วกันนะครับก็มีแต่สิ่งดีๆนะมอบให้นะครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์แน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ